ครับวันนี้นะครับทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ ได้ผนึกกำลังนะครับกับ2กรมใหญ่เลยนะครับกรมปศุสัตว์และกรมประมงนะครับ ซึ่งวันนี้ท่านอธิบดีทั้งสองท่านเองนะครับท่านได้ให้เกียรตินะครับมาร่วมงานนะครับ เราร่วมกันจัดงานปิ้งย่างกลางกรุง by DIT นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามีสินค้ามากมายนะครับจากทั้งสินค้ากลุ่มประมงและปศุสัตว์มาจำหน่ายที่นี่นะครับ มีทั้งปลากระพงนะครับ หลากหลายสายพันธุ์ครับ กุ้งนะครับหลากหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นกุ้งกำกามกุ้งขาว กุ้งดำนะครับ หรือกุ้งกุลาดำนั่นเองนะครับ หมูแล้ววันนี้เรามาหันกันที่นี่เลยนะครับ แล้วรวมทั้งเนื้อวัวนะครับ คุณภาพสุดยอดที่สุดของเมืองไทยมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ และในการจัดงานในวันนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่1ถึง7นะครับปิ้งย่างกลางกรุงที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ1ถึง7นี้เท่านั้นนะครับ ท่านจะได้พบกับสินค้า สดๆ ใหม่ๆ โดยตรงจากสหกรณ์นะครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ เป็นโอกาสที่ดีแล้วหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับทางกรมการค้าภายในก็ร่วมกับกรมปศุสัตว์และกรมประมงนะครับ จัดงานยิ่งใหญ่ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ และสำหรับพี่น้องประชาชนที่มาเลือกซื้อเลือกหานะครับ ไม่มีครัวไม่เป็นไรครับ สามารถมาให้ที่นี่นะครับ มีครัวกลางนะครับ รับทำเมนูต่างๆนะครับ ตามที่พี่น้องชอบใจเลยนะครับ แล้วก็ทานได้เลย แล้วก็ยังมีที่นั่งทานด้วยนะครับ แล้วก็เพลิดเพลินกับดนตรีนะครับ ที่จะขับกล่อมแล้วก็ให้ความบันเทิงนะครับ ระหว่างที่มาช้อปปิ้งแล้วก็มารับประทาน สินค้าอาหารสดๆใหม่ๆนะครับ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับ ที่จัดขึ้นมาแล้วร่วมกันระหว่างกรมการค้าภายในกรมปศุสัตว์และกรมประมงนั้นนะครับ ก็เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มช่องทางจำหน่ายนะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ผู้เลี้ยงสุกรนะครับ ผู้เลี้ยงปลา ผู้เลี้ยงกุ้งนะครับ แล้วก็เนื้อโคเนื้อนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราได้ร่วมกันทำบูรณาการร่วมกันอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็กิจกรรมอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีจัดต่อไปนะครับ ในโอกาสข้างหน้าก็ต้องติดตามชมนะครับ ว่าจะเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับทางกรมการค้าภายในก็จะผนึกกำลังกับทางกรมปศุสัตว์แล้วก็ กรมประมงนะครับ ในการ เพิ่มช่องทางการตลาดนะครับ รวมทั้งจะได้มีการติดตามนะครับ ดูแลนะครับ ไม่ให้มีการฉวยโอกาสนะครับกดราคานะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ และตอนนี้โครงการนะครับ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะครับ ที่ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชดเชยราคา แล้วก็ช่วยค่าบริหารจัดการตรงนี้นะครับ ที่เราตั้งเป้าไว้เอาไว้ 5,000 บาท 5,000 ตันนะครับ ตอนนี้เดินทางมาแล้วกว่าครึ่งนะครับก็จะดำเนินการไปถึง สิ้นเดือนกันยานี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งได้สบายใจนะครับ ว่าโครงการเรายังคงเดินหน้าต่อไปนะครับ จนถึงสิ้นสุดกันยานะครับ และถ้ามีความจำเป็นก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อนะครับสำหรับอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทางกรมการค้าภายในนะครับ ได้ร่วมกับทางกรมประมงกรมปศุสัตว์นะครับ ก็เป็นการจับเชื่อมโยงนะครับ วัตถุดิบนะครับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์นะครับ แล้วก็ปัจจัยทางการเกษตรนะครับ ได้มีการเชื่อมโยงนะครับ ให้กับกลุ่มเกษตรกรต่างๆนะครับ ก็ที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของการเชื่อมโยงนะครับ เราได้มีการเชื่อมโยงไปแล้วนะครับ ให้กับกลุ่มเกษตรกรนะครับ ผู้เลี้ยงกุ้งนะครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ายังเป็นกิจกรรมหนึ่งนะที่ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกษตรกรนะครับสนใจนะครับที่จะเข้าร่วมโครงการในการเชื่อมโยงนะครับ วัตถุดิบต่างๆนะครับโดยตรงนะครับจากโรงงานในราคาโรงงาน ซึ่งจะถูกกว่าปกติลงมาเนี่ยนะครับ ก็สามารถประสานได้ที่ทางกรมประมงเลยนะครับ และเดี๋ยวทางกรมการภายในก็จะประสานกับโรงงานทางสมาคมนะครับ ผู้จำหน่ายนะครับวัตถุดิบ อาหารสัตว์แล้วก็เคมีเกษตรต่างๆ เหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับ ซึ่งทางนี้กรมการค้าภายในนะครับกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับทางกรมประมงกรมปศุสัตว์นะครับ กระทรวงเกษตรก็จะเดินหน้านะครับ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรต่อไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านอธิบดีกรมประมงกับกรมปศุสัตว์ต่อนะครับ
ครับ ก็สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ ก็ในงานวันนี้นะครับ ก็เป็นการผนึกกำลังร่วมกันนะครับ ระหว่างพาณิชย์กับเกษตรนะครับ เกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดนะครับ อันนี้คือสโลแกน เพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญหาที่ในเรื่องของ oversupply หรือว่าราคาตกต่ำนะครับ เราก็ร่วมใจกันเพื่อผนึกกำลังในการที่จะผลักดันให้เกษตรกรสามารถที่จะระบายสินค้าออกมา แล้วก็มาสู่ผู้บริโภคในราคายุติธรรม โดยการจัดโปรแกรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องปิ้งย่างนะครับ ก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่ง การดูดซับเอาผลผลิตเข้าไปเพื่อจะไปสู่ผู้บริโภคในภาคอื่นๆก็ทำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี แล้วก็ความร่วมมือนี้ก็คงจะอยู่ยั่งยืนต่อไปนะครับ แต่เราก็ไม่ค่อยอยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ราคาตกต่ำมากขึ้น เพียงแต่ถ้าเราส่งเสริมการตลาดให้มีการบริโภคของในประเทศมากขึ้น ก็จะเป็นการ ดีและก็ตรงวัตถุประสงค์มากที่สุดครับ ก็ขอฝากโครงการดีๆไว้นี้อย่างนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับในส่วนของกรมปศุสัตว์นะครับ วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกับทาง กรมการค้าภายในนะครับ เราได้ประสานงานกันนะครับ ในเรื่องการแก้ปัญหา ผลผลิตนะครับ ไม่ว่าจะราคาตกต่ำหรือราคาสูงเกินไปเนี่ยนะครับ ทาง ส่วนของกระทรวงเกษตรนะครับ ด้านสินค้าปศุสัตว์กรมปศุสัตว์ก็จะดูเรื่อง supply การผลิตนะครับว่ามีความขาดแคลนหรือว่ามีเพียงพอหรือมีล้นตลาดหรือไม่นะครับ การแก้ปัญหาตรงนั้นเนี่ยบางทีอาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้องใช้เวลา แต่ว่าวันนี้ วิธีกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่ทางกรมการค้าภายใน ได้เป็นเจ้าภาพจัดขึ้นมาก็คือเรื่องของการรณรงค์บริโภคนะครับ ช่วยกันบริโภคนะครับ ในงานปิ้งย่างกลางกรุง by DIT ครั้งนี้นะครับ ที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้ถือเป็นเรื่องที่ kick off ระหว่างหน่วยงานนะครับที่จะร่วมมือร่วมใจกันช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับ ในส่วนของกรมปศุสัตว์เองเนี่ย ขณะนี้ราคาสินค้าหมูก็เกษตรกรยังขาดทุนนะครับ ถ้า การบริโภคนะครับผู้บริโภคมีการบริโภค มากขึ้นนะครับก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยได้ลืมตาอ้าปากบ้างนะครับพอที่จะไม่ขาดทุนแล้วก็พอที่จะได้กำไรบ้าง โดยที่ไม่ทำให้ผู้บริโภคเดือดร้อนนะครับตรงนี้เป็นจุดเป้าหมายที่ทางกรมปศุสัตว์และกรมการค้าภายในนะครับก็ได้หารือกันไว้นะครับเพราะฉะนั้น ในงานรณรงค์การบริโภคครั้งนี้ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับกับกรมการค้าภายในนะครับท่านอธิบดีกรมการค้าภายในท่านอธิบดีวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม ได้กรุณาจัดงานแบบนี้ขึ้น พี่น้องเราชาวปศุสัตว์นะครับได้ร่วมสนับสนุนส่งสินค้าที่เกี่ยวกับปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับซึ่งสินค้าทั้งหมดนะครับของกรมปศุสัตว์เนี่ย จะบอกได้เลยนะครับว่าเป็นสินค้าที่เป็นมีมาตรฐานและมีคุณภาพมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับ เพียงแต่ท่านนิยมไทยนะครับหันบริโภคเนื้อสัตว์ไทยนะครับก็จะช่วยเกษตรกรผู้เลี้ยงของเราให้มีรายได้พออยู่ได้แล้วก็ผู้บริโภคไม่เดือดร้อนนะครับแล้วก็ลดการบริโภค สินค้าปศุสัตว์ที่นำเข้าจากต่างประเทศซึ่งมีราคาแพงราคาสูงมากนะครับท่านมาบริโภคของไทยเราเนี่ยจะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรพี่น้องไทยด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขออนุญาตเติมอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้ครบถ้วนกระบวนความนะครับ สำหรับ พี่น้องเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรที่มาร่วมในวันนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 13 กลุ่มจาก 10 จังหวัดนะครับ ก็เป็นมีโดยในนามสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาตินะครับ สมาคมปศุสัตว์และสัตว์น้ำจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วิสาหกิจชุมชนแปรรูปปลากระพงสามน้ำนะครับ บ้านท่าเสานะครับ จังหวัดสงขลานะครับสหกรณ์ลุ่มน้ำทอง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับชมรมผู้เพาะเลี้ยงกุ้งคุณภาพจังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็สหกรณ์โคเนื้อกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งสินค้าดีๆเหล่านี้ก็จะมีจำหน่ายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 7 นะครับ ที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นะครับ ผมขออนุญาตเพิ่มอีกนิดนึงนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาราคากุ้งนะครับ ก็ต้องเรียนนะครับว่า จากนโยบายของชิมบอร์ดนะครับที่กรมปศุสัตว์นะครับ ได้มีการหยิบยกขึ้นมา แล้วก็ทางกรมการค้าภายในนะครับ ได้มีการอนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณไปนะครับ154.5 ล้านบาทนะครับ โดยเป็นการสนับสนุนค่าใช้จ่ายนะครับจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นการชดเชยราคาจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะดำเนินการตั้งแต่กลางเดือนมิถุนาจนถึงสิ้นสุดเดือนกันยานะครับ ซึ่งเราตั้งเป้าไว้ 5,000 ตัน ตอนนี้เดินทางมาแล้วนะครับ 2,600 ตันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แล้วก็ยังคงดำเนินการต่อ เพราะฉะนั้นนะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ เกษตรกรท่านใดที่จะเข้าโครงการนะครับ ก็เตรียมไว้นะครับ ดูศึกษาโครงการได้ที่ปศุสัตว์จังหวัดนะครับ หรือพาณิชย์จังหวัดก็ได้นะครับนะเราทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับในเรื่องของเคมีภัณฑ์นะครับ ทางกรมการค้าภายในนะครับ ก็ได้ต้องขอบคุณนะครับ ทาง สมาคมนะครับ ผู้ผลิตและจำหน่ายนะครับเคมีภัณฑ์นะครับปัจจัยการเกษตรนะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้มีการเชื่อมโยงนะครับ ตรงจากผู้ผลิตผู้จำหน่ายนะครับ ไปยังให้กลุ่มเกษตรกรนะครับ เรียบร้อยแล้วทั้งหมด 532 รายนะครับ จำนวนทั้งสิ้นนะครับ 29,808 ตันนะครับ ก็คิดเป็นประมาณ 29 ล้านกิโลโดยประมาณนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมโยงเวชภัณฑ์นะครับ เคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับ ไปแล้วนะครับจำนวน 280 ตันนะครับ หรือ 280,000 กิโลนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ยังคงดำเนินการต่อนะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้ประกอบการทุกรายนะครับ ที่ร่วมกันนะครับในการที่ช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์หรือกุ้งก็ตามนะครับ ขอบคุณมากครับ